สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY ครับ รีบหาตำลึงมากินโดยด่วนครับ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้น คนรู้เรื่องนี้น้อยมาก ไปดูครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเรา อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับตำลึงเป็นผักริมรั้วที่หากินได้ง่าย มีให้กินตลอดทั้งปี แถมราคายังถูก นำมาประกอบอาหารได้หลากหลายเมนู ใบของตำลึงเป็นใบเดี่ยวสลับกันไปมาตามเถา โคนของใบจะมีลักษณะคล้ายกับรูปหัวใจ ส่วนดอกนั้นเป็นดอกเดี่ยวออกที่ซอกใบมีสีขาว และผลของตำลึงก็จะเหมือนกับผลของแตงกวาครับ มีขนาดเล็กกว่า สีเขียว มีลายสีขาว พอสุกจะกลายเป็นสีแดง ข้างในมีเมล็ด เชื่อว่าหลายคนคงเคยกินตำลึงมาไม่รู้จักเท่าไหร่ครับ แต่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบถึงสรรพคุณของตำลึงว่ามีมากมายขนาดไหน และวันนี้เราได้รวบรวมประโยชน์และสรรพคุณน่าทึ่งของตำลึงมาฝากครับเริ่มที่ข้อหนึ่ง ตำลึงอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์สูง เช่น สารเบต้าแคโรทีน ที่ช่วยในการป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง และโรคหัวใจขาดเลือด มีแคลเซียมช่วยในการบำรุงกระดูกและฟัน นอกจากนั้นยังมีฟอสฟอรัส เหล็ก ไนอาซิน วิตามินซี และอื่นๆอีกมากมาย ข้อที่สอง จากการค้นคว้าของสถาบันวิจัยโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลพบว่าตำลึงนั้นมีเส้นใยอาหารที่สามารถช่วยลดอัตราการเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งในกระเพาะอาหารได้อีกด้วย ข้อที่สาม ตามตำรายาแผนโบราณระบุเอาไว้ว่าตำลึงถือได้ว่าเป็นยาเย็นช่วยขับพิษร้อนถอนพิษไข้แก้อาการแพ้และอาการอักเสบ ข้อที่สี่ ช่วยในการบรรเทาอาการของโรคเบาหวานโดยใช้เถาแก่ประมาณหนึ่งกำมือนำมาต้มกับน้ำหรือว่าจะใช้น้ำคั้นจากผลดิบนำมาดื่มวันละสองรอบนะครับ เช้าและเย็น จะช่วยลดระดับของน้ำตาลในเลือด เพิ่มระดับของอินซูลิน ข้อที่ห้า แคลเซียมในใบตำลึงนั้นจะช่วยในการบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง นอกจากนั้นวิตามิน เอ ยังช่วยในการบำรุงสายตาข้อที่หก ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อม แล้วก็ยังช่วยในการป้องกันการเสื่อมของศูนย์จอตาได้อีกด้วย ดังนั้นการรับประทานตำลึงจึงเหมาะมากๆครับ สำหรับผู้ที่ต้องนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์นานๆ ข้อที่เจ็ด การกินตำลึงสดๆ สามารถลดอาการท้องอืดได้ แต่อย่างไรก็ควรระมัดระวังเรื่องความสะอาดด้วยนะครับ ข้อที่แปด แทบไม่น่าเชื่อครับว่าตำลึงนั้นจะช่วยลดอาการคันและอาการอักเสบได้ครับ เช่น โดนหมามุย ยุงกัด ใบตำแย แพ้ละอองข้าวเป็นต้น โดยการใช้ใบตำลึงสดๆนะครับ ประมาณสักหนึ่งกำมือ นำมาตำให้ละเอียดผสมกับน้ำ แล้วก็คั้นเอาน้ำมาทาบริเวณที่คันครับ ข้อที่เก้า ใช้ในการรักษาแผลอักเสบได้ โดยการใช้ใบสดหรือว่ารากสดนะครับ นำมาตำแล้วก็พอกบริเวณที่เป็นแผล ข้อที่สิบ สำหรับคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์หรือว่าคุณแม่ที่กำลังให้นมบุตรอยู่ ควรรับประทานตำลึงเป็นอย่างมากครับ เพราะว่าตำลึงนั้นจะช่วยในการบำรุงน้ำนมคุณแม่ และช่วยในการบำรุงเลือด ทำให้คุณแม่ไม่ซีด และมีน้ำนมให้ลูกรับประทานอย่างเพียงพอ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆครับ ที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ ก่อนจากกันบอกกันหน่อยว่า ท่านเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าครับ ที่ชอบรับประทานตำลึง แล้วตำลึงนำมาทำเป็นเมนูไหนที่ท่านชื่นชอบมากที่สุด อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิป และหากท่านเป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพ แล้วก็ชอบเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เรายังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายมาฝากท่านทุกๆวัน สำหรับวันนี้นะวา ดี ไอ วาย ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ